ตัวเดิมไหมเหรอ เออได้ตัวเดียวเนี่ย เป็นไงเป็นไงทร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 ง เดหาเลียมปลาอะไรคะ เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะ เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะ โยนมาแล้ว เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย โยน <laughs> เออกำลังบอกโยนเท่ากับถอยทับแล้ว <laughs> โอ้อีพ่อเอ้ย โอ้ย สูงสักใดมืดเราก็ลากอวนสองรอบสามรอบแล้ว อีกสัก อีกไม่นานก็จะ <laughs> ได้ปลาหนึ่งตัวไว้ต้มเด้อเขาบอกเพื่อนไปต้มเพื่อที่ได้กินกี่บ้าเขาว่า เดี๋ยวมืดเสร็จยัง อีกนะ น้องกึ่งของน้องกายปุ๊บโอ้ได้หวานแห่สวยงามด้วยค่ะ ดูดูดู เบิ่งบรรยากาศเนี่ยเพื่อนก็มานั่งเป็นกำลังใจ เดี๋ยวเราจะเข้าไลฟ์สดกันนะคะทีนี้รอมืดก่อนแป๊บนึง วันนี้ไลฟ์สดสองรอบสามรอบ เอาได้แล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไลฟ์สดกันนะคะทีนี้รอมืดก่อนแป๊บนึง วันนี้ไลฟ์สดสองรอบสามรอบ เอาได้แล้วจะแห้งแล้วนะคะปลาเราเอาวาน โอ้สวยงามเอาตามหาปลาตัวนั้นไม่มีหดปลาผลวะ รักป้าก็อยากสูบ เดี๋ยวเราจะเข้าไลฟ์สดกันนะคะทีนี้รอมืดก่อนแป๊บนึง วันนี้ไลฟ์สดสองรอบสามรอบ เอาได้แล้วดิ โอเคค่ะ โยนมาแล้ว เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย ปลานิล เออ เอามาเอาเลยไหม เอาคู่มา <laughs> หัวบะต่ำเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า เนาะสรุปแล้วบ่ได้ต้มซ้ำ ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ เออ มีแต่ขี้ตม โอ้ย สูงสักใดมืดเราก็ลากอวนสองรอบสามรอบแล้ว อีกสัก อีกไม่นานก็จะ อย่า ทางอยากสูบยา ทางอยากจับปลา เออ กำลังว่าโต๊ะจะแห้งแล้วนะคะปลาเรา เอาหว่าน โอ้ สวยงาม เอาตามหาปลาตัวนั้นไม่มีฮอดปลาเพิ่นว่า รัก ปลาก็อยากสูบเนาะ สรุปแล้วบ่ได้ต้มซ้ำ เออ ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ เออ มีแต่ขี้ตม อะ น้องกึ่งของน้องกาย ปุ๊บ โอ้ ได้มาหว่านแหสวยงามด้วยค่ะ ดู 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 เบิ่งบรรยากาศเนี่ย เพิ่นก็มานั่งเป็นกำลังใจ เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะ โยนมานะ เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย แต่กุ้งน่ะเต้นไปเต้นมาอยู่ค่ะ วันนี้น้ำคงแห้ง เราจะได้ตากบ่อนะคะ เอาลุ้นลุ้นลุ้น โอ้ย สูงส่ำใดมืดเราก็ลากอวนสองรอบสามรอบแล้ว อีกสัก เออ อีกไม่นานก็จะเนาะ สรุปแล้วบ่ได้ต้มซ้ำ เออ ยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ เออ มีแต่ขี้ตม เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะ ปลานิล เออ เอามาเอาเลยไหม เอาคู่มา <laughs> ทางอยากสูบยา ทางอยากจับปลา เออ กำลังว่าตบ เป็นไง เป็นไง ส่ง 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 เดหาเหลี่ยม ปลาอะไรคะ โอเคค่ะ เออ ถุงเดียว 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 เออ ฟ้าวลงเลยเธอ เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะ โอ้ย สูงส่ำใดมืดเราก็ลากอวนสองรอบสามรอบแล้ว อีกสัก เออ อีกไม่นานก็จะแห้งแล้วนะคะปลาเราเอาวาน โอ้สวยงาม เอาตามหาปลาตัวนั้นไม่มีหดปลาผลวะ รักป้าก็ยังสู้ <laughs> อยู่นะคะ ลากมาค่ะ จะได้ปลาคอไปต้มอยู่บ่ละพี่น้องถ้าเพิ่งเอาเด้อ พ่อบ่ต่ำเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า ตั้งอยากสูบยา ตั้งอยากจับปลา เออกำลังว่าตก โยนมาแล้ว เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย โยนมาแล้ว เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย โยน <laughs> เออกำลังบอกโยนเท่ากับถอยทับแล้ว <laughs> โอ้ยอีพ่อเอ้ยแต่กุ้งนะเต้นไปเต้นมาอยู่ค่ะวันนี้น้ำคงแห้งเราจะได้ตากบ่อนะคะ เอาลุ้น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  อยู่นะคะ ลากมาค่ะ จะได้ปลาคอไปต้มอยู่บ่ละพี่น้องถ้าเพิ่งเอาเด้อ โยนมาแล้ว เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย พ่อบ่ต่ำเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า ดี โอเคค่ะ เราดูนะคะ บรรยากาศหาปลาบ้านเรา จะได้หรือเปล่า โดยลุงกึ่งนะคะเออทุ่งเดียวทุ่งเดียวทุ่งเดียว เออฟ้าวลงเลยเธอก็ เป็นไงเป็นไงทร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 ง เดหาเลียมปลาอะไรคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไลฟ์สดกันนะคะ ทีนี้รอมืดก่อนแป๊บนึง <laughs> มื้อนี้ไลฟ์สดสองรอบสามรอบ เอาได้แล้วถุงหนึ่งแป๊บนึง รอแป๊บลุงเกิงให้ลุงมืดไอ้บ้านปูนขาวตากแดดก่อน แต่กุ้งนะเต้นไปเต้นมาอยู่ค่ะวันนี้น้ำคงแห้งเราจะได้ตากบ่อนะคะ เอาลุ้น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  อยู่นะคะ ลากมาค่ะ จะได้ปลาคอไปต้มอยู่บ่ละพี่น้องถ้าเพิ่งเอาเด้อ โดน เออกำลังบอกโยนเท่ากระถอยทับแล้ว <laughs> โอ้ยอีพ่อเอ้ยแต่กุ้งนะเต้นไปเต้นมาอยู่ค่ะวันนี้น้ำคงแห้งเราจะได้ตากบ่อนะคะ เอาลุ้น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  เนาะสรุปแล้วบ่ได้ต้มซ้ำ เออยังไม่ถึงเที่ยงนะคะ เออ มีแต่ขี้ตม โยนมานะ เอาไปแกงด้วยนาง โยนเลย โยน <laughs> เออกำลังบอกโยนเท่ากระถอยทับแล้ว <laughs> โอ้ยอีพ่อเอ้ย พ่อบ่ต่ำเพิ่นว่าเพิ่นว่า เพิ่นว่า เออทุ่งเดียวทุ่งเดียวทุ่งเดียว เออฟ้าวลงเลยเธอแต่กุ้งนะเต้นไปเต้นมาอยู่ค่ะวันนี้น้ำคงแห้งเราจะได้ตากบ่อนะคะ เอาลุ้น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 